สวัสดีค่ะ ดิฉันอาจารย์ศันสนีย์ทิมทอง อาจารย์ประจำสาขาวิชาอุตสาหกรรมการบริการอาหาร คณะเทคโนโลยีคหกรรมศาสตร์นะคะ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครค่ะ ซึ่งในรายการอาหารตะวันตกนะคะ ที่จะนำมา เล่าสู่กันฟังในรายการอาหารตะวันตกนี้นะคะ ก็จะเป็นเกี่ยวกับทฤษฎีแล้วก็จะมี ภาพประกอบนะคะ ขั้นตอนการทำอาหารต่างๆ เพื่อให้คุณผู้ชมเนี่ยได้ ทราบถึงรายละเอียดเกี่ยวกับอาหารตะวันตกนะคะ ว่ามีลักษณะเป็นอย่างไร แล้วก็มีองค์ประกอบอะไรบ้างนะคะสำหรับในวันนี้นะคะ เราก็จะมาดูกันในหัวข้อแรกเลยนะคะ นั่นก็คือเราจะต้องมาเริ่มต้นกันที่เรื่องของความหมายและก็ลักษณะของอาหารตะวันตกนะคะก็สำหรับวันนี้นะคะ เราก็จะได้มารับชมกันนะคะ ในหัวข้อเรื่องของความรู้ทั่วไปเกี่ยวกับอาหารตะวันตกค่ะ มีสองหัวข้อด้วยกันนะคะ ก็คือความหมายและลักษณะของอาหารตะวันตกค่ะ แล้วก็วัฒนธรรมการบริการอาหาร แล้วก็การรับประทานอาหารนะคะ รายละเอียดด้านในนะคะ เราจะมาเริ่มกันที่หัวข้อเรื่องของความหมายของอาหารตะวันตกกันก่อนเลยนะคะ อาหารตะวันตกคืออะไรนะคะ ถ้าเราจะดูกันที่เรื่องของความหมายเนี่ย เราจะไปดูที่ความหมายของคำว่าอาหารกันก่อนเลยนะคะ ความหมายของอาหารเนี่ยตามพจนานุกรมนะคะ ฉบับราชบัณฑิตยสถานปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่เนี่ย ก็ได้ให้ความหมายของคำว่าอาหาร แล้วก็คำว่าตะวันตกไว้นะคะ ดังนี้นะคะ ก็คือคำว่าอาหารเนี่ยก็คือหมายถึงเครื่องกินนะคะ เครื่องค้ำจุนชีวิต เครื่องหล่อเลี้ยงชีวิตนั่นเองนะคะส่วนคำว่าตะวันตกเนี่ย คำว่าตะวันตกเป็นคำที่ใช้เรียกประเทศนะคะ ที่อยู่ทางซีกโลกตะวันตกนะคะ ก็อาจจะยังไม่ได้ระบุชัดเจนนะคะ ว่าประกอบไปด้วยประเทศอะไรบ้างนะคะ แต่แค่เป็นคำกล่าวที่เรียกเกี่ยวกับฝั่งซีกโลกต่างๆนะคะ ซึ่งซีกโลกของเราเนี่ยก็จะมีสองซีกโลกด้วยกันนะคะ ก็คือซีกโลกตะวันออก แล้วก็ซีกโลกตะวันตกนะคะ ซึ่งจากในแผนที่นะคะที่ปรากฏอยู่นี้เนี่ยก็ พื้นบริเวณพื้นที่ที่เป็นสีน้ำเงินนะคะ ก็คือจะก็คือประเทศที่ประกอบไปด้วยตะวันตกนะคะ มีอะไรบ้างนะคะ ก็เราจะสามารถแบ่งได้นะคะ อันนี้คือเป็นการแบ่งตามลักษณะทางด้านวัฒนธรรมนะคะ ก็จะแบ่งออกเป็นเจ็ดทวีปด้วยกันนะคะ อันแรกเลยเนี่ยก็เป็นยุโรปตะวันตกนะคะ ยุโรปกลาง ยุโรปเหนือนะคะ ยุโรปตะวันออกเฉียงเหนือยุโรปตะวันออก ทวีปอเมริกานะคะ แล้วก็แอฟริกาใต้ แล้วก็โอเชียเนีย ซึ่งหมายถึงออสเตรเลีย แล้วก็นิวซีแลนด์ตรงบริเวณนี้นะคะ ทีนี้เรามาดูประเทศนะคะที่อยู่ในในแต่ละโซนนะคะว่ามีอะไรบ้าง ยุโรปตะวันตกเนี่ยก็จะประกอบไปด้วยฝรั่งเศสนะคะไอร์แลนด์เบลเยียมนะคะยุโรปกลางก็จะเป็นเยอรมนีนะคะออสเตรเลียสวิตเซอร์แลนด์แล้วก็โปแลนด์นะคะยุโรปเหนือนะคะก็จะเป็นเยอรมนีออสเตรเลียสวิตเซอร์แลนด์โปแลนด์ค่ะ แล้วก็ยุโรปตะวันออกนะคะก็จะเป็นรัสเซียยูเครนนะคะอันนี้จะเป็นการยกตัวอย่างนะคะซึ่งในความรู้เกี่ยวกับเรื่องของอาหารตะวันตกเนี่ยในยุคสมัยปัจจุบันนะคะกับยุคสมัยที่ผ่านมาเนี่ยอาจจะแตกต่างกันนะคะเราอาจจะไม่ได้เรียนลึกลงไปถึงว่าในแต่ละประเทศมีอาหารอะไรบ้างนะคะแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่มีการจัดรูปร่างหน้าตาอาหารให้ออกมาเป็นโซนลักษณะรูปร่างหน้าตาที่สวยงามดูดีแล้วก็มีองค์ประกอบในหนึ่งจานก็คือจะมีเนื้อสัตว์มีผักนะคะแล้วก็มีคาร์โบไฮเดรตเนี่ยเราก็มักจะเรียกรวมกันว่าอาหารตะวันตกนั่นเองนะคะซึ่งอาหารตะวันตกเนี่ยเราจะสังเกตได้ง่ายว่าจะแตกต่างกับอาหารไทยนะคะซึ่งอาหารไทยเนี่ยเรามักจะรับประทานกันเป็นสำรับนะคะก็คือจะมี มีแกงนะคะมีอาหารประเภทแกงประเภทต้มประเภทผัดประเภททอดนะคะแล้วก็จะนิยมเสิร์ฟมาพร้อมกันนะคะซึ่งการเสิร์ฟอาหารไทยก็จะมีลักษณะที่คล้ายคลึงกับกลุ่มของอาหารเอเชียบ้านเรานะคะอย่างเช่นอาหารจีนนะคะก็จะมากันลักษณะที่มีอาหารเนี่ยอยู่บนโต๊ะนะคะรวมกันแล้วก็ คนรับประทานอาหารเนี่ยก็จะมีอุปกรณ์เฉพาะเป็นของตัวเองแล้วก็จะนั่งล้อมวงกันรับประทานอาหารร่วมกันเป็นสำรับนะคะอย่างเช่นของประเทศเกาหลีก็จะใกล้เคียงกันนะคะแต่เมื่อเรากลับมามองที่อาหารตะวันตกเนี่ยเขาก็จะมักมีการเสิร์ฟอาหารแบบ เขาเรียกว่าเป็นเป็นขั้นตอนนะคะก็คือจะโดยเริ่มจากอาหารที่เป็นอาหารเรียกน้ำย่อยก่อนแล้วก็ถึงจะตามมาด้วยเป็นอาหารประเภทซุปนะคะแล้วก็จะเป็นอาหารจานหลักซึ่งอาหารจานหลักที่ว่านี้แหละจะมีองค์ประกอบของอาหารที่ค่อนข้างจะครบถ้วนนะคะแล้วก็ เสิร์ฟโดยที่ทำให้คนนี้พอที่จะทานได้อิ่มในหนึ่งคนนะคะก็คือจะมีองค์ประกอบของโปรตีนนะคะคาร์โบไฮเดรตแล้วก็ส่วนของผักที่เป็นองค์ประกอบนะคะแล้วทำยังไงให้มันอร่อยใช่ไหมคะในอาหารตะวันตกโดยส่วนมากเนี้ยเขามักจะเสิร์ฟกันเป็นชิ้นเนื้อนะคะชิ้นเนื้อก็คือเป็นโปรตีนหลัก ดังนั้นเนี่ยการนำชิ้นเนื้อเขาจะไม่นิยมเอาไปแกงนะคะเหมือนกับอาหารไทยแต่จะนิยมเอาไปผ่านกระบวนการเช่นการอบการทอดหรือว่าการย่างนะคะโดยยังคงรักษาความชุ่มชื้นของเนื้อสัตว์อยู่นั่นก็คือไม่เสิร์ฟอาหารที่แห้งจนเกินไปนะคะยกตัวอย่างอย่างเช่นไม่เสิร์ฟหมูทอดมาในจานสเต็กนั่นเองนะคะซึ่งมันจะมีความแห้งจนเกินไป หากเป็นกระบวนการทอดก็จะมักจะนิยมใช้วิธีการ sear sear ก็คือการเอาไป grill นะคะให้สุก ทั้งสองข้างนะคะให้ด้านนอกสุกแต่ด้านในเนี่ยอาจจะยังไม่สุกก็ได้แต่จะทำให้สุกต่อโดยการนำไปเข้าเตาอบนะคะแล้วก็ใช้อาจจะใช้ฝาปิดหรืออาจจะใช้ฟอยล์นะคะปิดด้านบนเพื่อให้มีความชุ่มชื้นมีไอน้ำเกิดขึ้นด้านในนะคะจะทำให้ชิ้นเนื้อนั้นเนี่ยยังมีความชุ่มชื้นอยู่นะคะแล้วเวลาเขาเสิร์ฟเนี่ยก็มักจะเสิร์ฟโดยการมีซอสนะคะซอสชนิดต่างๆเนี่ย ราดลงมาบนชิ้นเนื้อด้วยนะคะซึ่งรายละเอียดว่าเนื้อชนิดไหนหรือว่าเนื้อสัตว์ประเภทเนื้อไก่เนื้อปลาเนื้อหมูอะไรต่างๆเนี่ยเหมาะกับซอสชนิดไหนเนี่ยเราก็จะได้เรียนกันในบทเรียนถัดๆไปนั่นเองค่ะทีนี้เรากลับมาดูกันนะคะในเรื่องของลักษณะของอาหารตะวันตกต่อนะคะ ในเรื่องของลักษณะอาหารของตะวันตกเนี่ยนะคะก็จะเป็น อาหารตะวันตกเนี่ย ถ้าพูดกันไปแล้วเนี่ยก็จะมีโรงเรียนนะคะในการเปิดสอนทำอาหารตะวันตกเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะมากนะคะในในในซีกโลกตะวันตะวันตกของเรานะคะหรือแม้กระทั่งในบ้านเราเนี่ยก็เริ่มที่จะมีโรงเรียนสอนทำอาหารเกี่ยวกับอาหารตะวันตกซึ่งตำราหรือว่าลักษณะการสอนเนี่ยเขาจะคล้ายคลึงกันนะคะก็อาจจะอยู่ที่เทคนิคของแต่ละสถาบันนะคะว่ามีการสอนยังไงแต่นักเรียนทุกคนนะคะที่เรียนวิชาอาหารตะวันตกหรือที่มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องอาหารตะวันตกเนี่ยเขาก็จะสอนในศาสตร์เดียวกันนะคะซึ่งศาสตร์ศาสตร์นี้เนี่ยมันก็จะมีวิวัฒนาการนะคะมาจากประเทศฝรั่งเศสประเทศฝรั่งเศสเนี่ยถือว่าเป็นต้นแบบนะคะในการที่จะ สอนทำอาหารมีคำศัพท์ต่างๆจะสังเกตได้ว่าคำศัพท์ต่างๆนะคะที่ปรากฏอยู่ใน วิชาอาหารตะวันตกหรือวิชาการประกอบอาหารต่างๆเนี่ยก็มักจะเป็นคำศัพท์ที่เป็นภาษาฝรั่งเศสนะคะซึ่งฝรั่งเศสเนี่ยก็จะได้รับการยอมรับนะคะว่าเป็น ต้นแบบของโรงเรียนประกอบอาหารนั่นเองนะคะ ทีนี้ ต้นแบบของการทำอาหารฝรั่งเศสเนี่ยเริ่มต้นขึ้นมาเลยเนี่ยนะคะจากเชฟท่านหนึ่งนะคะซึ่งท่านชื่อว่าแองกัสเอสโคฟิเอนะคะแองกัสเอสโคฟิเอเนี้ยเป็นท่านแรกนะคะที่เริ่มการทำเขาเรียกว่าเป็นต้นแบบของการทำครัวนะคะที่เป็นต้นแบบในในถัดๆมา สิ่งหนึ่งที่ท่านทำไว้นะคะก็คือการที่ทำในเรื่องของซอสนะคะซอสที่เมื่อกี้ได้เกริ่นไปแล้วก็คือเป็นการประกอบอาหารแล้วก็มีการราดซอสลงไปเพื่อเป็นการเพิ่มความชุ่มชื้นแล้วก็เพิ่มรสชาตินะคะให้กับตัวชิ้นเนื้อหรือว่าจานอาหารนั้นๆนั่นเองนะคะ ต้นแบบของซอสที่ท่านคิดค้นขึ้นมานะคะ ก็คือเขาเรียกว่าเป็นซอสหลักนะคะ หรือบางโรงเรียนบางสถาบันอาจจะเรียกว่าซอสแม่นะคะ grand sauce mother sauce ก็แล้วแต่จะเรียกไป ซึ่งมีความหมายหลักๆ ก็คือซอสหลักนั่นเองนะคะ การทำซอสหลักเนี่ยความหมายของทำไมต้องเรียกซอสหลักใช่ไหมคะ ซอสหลักเนี่ยหมายความว่าการที่เราจะต้อง ทำซอสขึ้นมาหนึ่งตัว แล้วก็มีการนำส่วนผสมหรือวัตถุดิบชนิดอื่นๆเนี้ยใส่เข้ามาเพื่อจะแตกออกไปเป็นลูกซอสชนิดต่างๆได้อีกมากมายนะคะ ยกซอสหลักนะคะ หรือว่าซอสแม่ทั้งหมดเนี่ยที่นักเรียนการประกอบอาหารหรือคุณผู้ชมนะคะที่จะต้องรู้เลยเนี่ยก็จะประกอบไปด้วยซอสทั้งห้าตัวนะคะ อันแรกเลยเนี่ยเราเรียกว่า béchamel sauce นะคะ ซึ่งเป็นซอสที่มีลักษณะเป็นสีขาวนะคะ จะประกอบไปด้วย นมนะคะ แล้วก็ตัวเพิ่มความเข้มข้นที่เราเรียกว่ารูนะคะ ซึ่งรายละเอียดต่างๆตรงนี้เนี่ยก็จะพูดในบทถัดๆไปเช่นกันค่ะ ซอสตัวที่สองนะคะ เรียกว่าซอสเอสปันยอนนะคะ เอสปันยอนตัวนี้เนี่ยจะเป็นถ้าดั้งเดิมจริงๆ คือจะเป็นการ เคี่ยวจากน้ำสต๊อกนะคะ ข้ามคืนเป็นเวลาหลายๆชั่วโมงการเคี่ยวนะคะก็จะทำให้น้ำเนี่ยระเหยออกไปทำให้สิ่งที่ได้คือของเหลวมีความข้นเหนียวนะคะ ตัวนี้แหละที่เราเรียกว่าเอสปานยอนนะคะ แต่ในสมัยปัจจุบันนี้อาจจะไม่มีใครมานั่งเคี่ยวซอสข้ามวันข้ามคืนเหมือนเช่นสมัยก่อนนะคะ เพราะว่าจะเป็นการเสียเวลาแล้วก็ในเรื่องของต้นทุนด้วยนะคะ ดังนั้นเนี่ยเขาก็เลยใช้วิธีการนำ brown stock นะคะ ก็คือน้ำสต๊อกสีน้ำตาลมาต้มเคี่ยวรวมกับรูนะคะ ซึ่งรูก็คือที่ใช้เป็นตัวเพิ่มความเข้มข้นนั่นเองนะคะ ก็เรียกว่าเอสปันยอนนะคะ หรือบางท่านก็อาจจะเรียกว่า brown sauce นะคะ ซอสสีน้ำตาลนั่นเอง ถัดมานะคะก็จะเป็น velouté sauce ค่ะ velouté sauce เนี่ยก็จะเป็นซอสที่มาจาก white stock นะคะ ต้มเคี่ยวกับรูนะคะ ก็จะได้เป็น velouté แล้วก็สามารถแตกออกไปเป็นซุปก็ได้นะคะ ก็คืออาจจะเป็นซุปข้น velouté นะคะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นซอสฮอลลองเดสนะคะ ซอสฮอลลองเดสเนี่ยจะเป็นซอสที่จัดอยู่ในกลุ่มของ emulsion sauce ก็คือคล้ายๆกับการตีน้ำสลัดในบ้านเรานั่นเองนะคะ ก็จะ ใช้วิธีการรวมของ ของเหลวแล้วก็น้ำมันนะคะ เข้าด้วยกันให้เป็นเนื้อเดียวกัน ข้อควรระวังของการตีซอสชนิดนี้คือห้ามแตกนะคะ นั่นก็คือการที่ไขมันแล้วก็น้ำเนี่ยไม่ผสมเข้ากันเป็นเนื้อเดียวกัน นั่นคือคุณยังตีไม่ดีพอนะคะ ตัวนี้ก็คือตัวฮอลลองเดสซอสนะคะแล้วก็ซอสตัวสุดท้ายนะคะที่เป็นตัวซอสแม่นะคะ ก็คือซอสมะเขือเทศนะคะ ซอสมะเขือเทศก็สามารถนำไปประกอบอาหารได้หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นอาหารอิตาลีก็ได้นะคะ หรือว่าเป็นอาหารฝรั่งเศสที่ ทานคู่กับพวกตระกูลเส้นพาสต้าต่างๆ หรือพวกเนื้อสัตว์ต่างๆนะคะ ที่จะเสิร์ฟคู่กันนะคะ อันนี้ก็เป็นตัวซอสแม่ที่แนะนำให้รู้จักกันก่อนในเบื้องต้นนะคะ ก็คือเมื่อเราเห็นอาหารตะวันตกเมื่อไหร่เนี่ยเราก็มักจะเห็นซอสนะคะ ในในการที่จะเสิร์ฟมาคู่กันนอกจากนั้นเนี่ยยังมีซอสชนิดอื่นๆอีกที่เขาเรียกว่าเป็นอาหารสมัยใหม่นะคะ อาจจะไม่ใช่เป็นอาหารที่เป็นเป็นสมัยก่อนหรือว่าเป็นคลาสสิกนั่นเองก็จะพูดในบทถัดๆไปนะคะ อันนี้ก็จะเป็นภาพหน้าตาของแองกัส เอสโคฟิเอนะคะที่ที่เป็นผู้คิดค้นตัวซอสแม่ขึ้นมา แล้วก็เป็นผู้วางระบบต่างๆในครัวนะคะในสมัยก่อนนะคะ ซึ่งลักษณะของอาหารตะวันตกเนี่ยก็จะขอสรุปเป็นข้อๆนะคะ เมื่อเราเห็นอาหารตะวันตกแล้วเนี่ยเรามักจะพบว่าเขาไม่มีการปรุงอาหารอะไรมากมายนะคะ แต่จะเน้นในการดึงรสชาติที่เป็นธรรมชาตินะคะจากวัตถุดิบ แล้วก็มีส่วนประกอบของนมแล้วก็ครีมนะคะเป็นส่วนมาก มีรสชาติอาหารที่มีไม่กี่รสชาตินะคะ โดยส่วนมากเนี่ยเวลาทำอาหารเสร็จก็มักจะตบท้ายด้วยคำว่าปรุงรสด้วยเกลือและพริกไทยนั่นเองนะคะ ก็คือถ้าใครใครชอบเค็มก็เติมเกลือลงไป แล้วส่วนพริกไทยเนี่ยก็เป็นการเพิ่มความหอม แล้วก็เป็นการเพิ่มความเผ็ดเล็กน้อยนั่นเองนะคะ แล้วเราก็จะสังเกตเห็นว่าบนโต๊ะอาหารที่เสิร์ฟอาหารตะวันตกเนี่ยก็มักจะมีขวดเกลือแล้วก็พริกไทยเนี่ยวางไว้อยู่นะคะ นั่นก็คือคุณสามารถปรุงเพิ่มได้นะ ถ้าคุณยังไม่พอใจในรสชาติ ใครชอบเค็มมากก็สามารถ เพิ่มเกลือแล้วก็เพิ่มพริกไทยลงไปได้นั่นเองนะคะ ข้อสี่นะคะก็คือไม่นิยมเครื่องเทศที่มีกลิ่นฉุนมากนะคะ อันนี้ก็เป็นลักษณะเด่นของเขาเลยนะคะ เครื่องเทศของเขาก็จะเป็นลักษณะ กลิ่นจะหอมอ่อนๆ แล้วก็จะนิยมใช้สมุนไพรสดนะคะ มากกว่าสมุนไพรแห้งนั่นเองค่ะ ห้านะคะก็เป็นอาหารจานหลักนะคะ ก็จะมักนิยมเสิร์ฟด้วยการราดซอสเหมือนที่ได้กล่าวไปนะคะ ก็คือเป็นซอสแม่ที่นำไปแตกเป็นซอสชนิดต่างๆนั่นเองค่ะ